สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้เป็นวันอาทิตย์ครับที่ผมได้มีโอกาสออกมาพบกับท่านผู้ชม เพื่อที่จะเอาประเด็นร้อนๆและก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจที่สังคมได้กล่าวขวัญถึงอยู่ในขณะนี้มาร่วมพูดคุยและก็รายงานให้กับท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันครับเป็นเชิงวิเคราะห์ผมก็พยายามที่จะ ประมวลเอาบทวิเคราะห์แล้วก็ความคิดเห็นของนักการเมืองนักวิจารณ์การเมืองและอาจารย์มหาวิทยาลัยเนี่ยมารวบรวมกันเข้าเพื่อที่จะให้ข้อมูลเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือให้มากที่สุดครับ สำหรับวันนี้เนี่ย ผมอยากจะนำเอาบทวิเคราะห์และก็สิ่งที่พวกเราทุกคนคงอยากที่จะทราบเหมือนกันว่า นักการเมืองหรือนักวิเคราะห์ทางการเมืองหรืออาจารย์มหาวิทยาลัยเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เกี่ยวข้องกับการเมือง ว่ามันมีตัวแปรอะไรบ้างที่จะทำให้เกิดเหตุการณ์ทางด้านการเมืองในเหตุการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับนอกจากมีนักวิชาการนักการเมืองแล้วก็มีโหรดังหลายๆคนก็ออกมาทำนายดวงชะตาเมืองไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยครับว่าเดือดแน่นอนและก็ถึงขั้นเปลี่ยนแปลงหลายอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นก็ให้จับตาดูอย่างใกล้ชิด และล่าสุดนะครับรองศาสตราจารย์หริรักษ์สูตบุตรอดีตรองอธิการบดีฝ่ายบริหารบุคคลมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ก็ได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ว่าการเมืองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยยังไม่มีอะไรแน่นอน สอดคล้องกับอีกหลายๆท่านนะครับว่ามันไม่แน่นอนเพราะว่าไม่สามารถฟันธงได้ตัวแปรต่างๆที่มันเกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยมันยังเห็นไม่ชัด มันจะค่อยๆปรากฏชัดขึ้นชัดขึ้น ที่จะทำให้สถานการณ์การเมืองเนี่ยมันเปลี่ยนไปตัวแปรแรกสุดครับไม่ใช่เป็นใครที่ไหนก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือลุงตู่ของพวกเราว่าจะสามารถเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปได้จนครบวาระหรือไม่ เนื่องจากมาตรา สองร้อยห้าสิบแปด เนี่ยในรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันได้กำหนดให้บุคคลสามารถดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้เป็นระยะเวลารวมกันไม่เกินแปดปี คำถามตรงนี้แหละจึงอยู่ที่ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ประกาศใช้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นั้นเนี่ยจะนับรวมเวลาที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก่อนที่รัฐธรรมนูญฉบับนี้จะประกาศใช้หรือไม่ ฝ่ายที่เชียร์ลุงตู่คือพวกเราเนี่ยเชียร์ลุงตู่ว่าต้องอยู่ต่อต้องอยู่ต่อเนี่ยเชื่อว่าไม่รวม แต่ฝ่ายที่ไม่อยากได้ลุงตู่อยากให้ลุงตู่ออกไปเนี่ยบอกว่ารวม จะครบแล้วแปดปี ไม่สามารถเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปได้แล้วต้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยซึ่งต้องรอไปประมาณต้นเดือนพฤษภาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบห้า ก็ไม่นานเกินรอครับแต่ว่าคนที่ใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมอยู่ในขณะนี้ก็คงจะเป็นลุงตู่ แต่ไม่แน่เหมือนกันนะครับลุงตู่อาจจะเบื่อแล้วเหมือนกัน แต่ยังหาคนที่เหมาะสมเท่าลุงตู่ไม่ได้ถ้าลุงตู่ไม่สามารถที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปอีกเนี่ย ยังหาไม่ได้ผมดูแล้วเนี่ยยังไม่มีใครที่จะเหมาะสมเท่าลุงตู่ในเวลานี้ตัวแปรที่สองครับคือความขัดแย้งกันในพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งเป็นพรรคของรัฐบาลและมีเสียงข้างมากของรัฐบาลอยู่ในขณะนี้ซึ่งจะมีผลทำให้ถึงพรรคแตกหรือไม่เพราะว่ามันวุ่นวายกันไปหมดแล้วตอนนี้แม้ว่าพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรเนี่ยบอกว่ายังไงยังไงความตายเท่านั้นที่จะทำให้แยกจากกันได้ แต่ว่าคำพูดบางครั้งเนี่ยมันพูดเพื่อที่จะให้สถานการณ์บางสถานการณ์เนี่ยมันเบาบางลงไปแต่พอถึงเวลาจริงๆเนี่ยเราก็ไม่แน่เหมือนกันว่าความตายหรือไม่ต้องตายก็ได้เราก็สามารถแยกจากกันได้ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มแยกแยกกันแล้วเริ่มได้เห็นกันแล้ว นี่เป็นตัวแปรที่สอง ตัวแปรที่สามคือการเปลี่ยนแปลงของพรรคเพื่อไทย ว่าจะมีมากน้อยเพียงใดหัวหน้าพรรคเนี่ยยังจะเป็นคนเดิมหรือไม่หรือจะเอาน้องอุ้งอิงทายาทของคุณทักษิณเข้ามาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีซึ่งตรงนี้จะต้องมีการประกาศตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแน่นอนครับ ถ้ามีชื่อใครเป็นแคนดิเดตบ้างเราก็พอจะรู้ครับว่าพรรคนี้ในที่สุดจะต้องถูกยุบหรือไม่มันก็ต้องเป็นเหตุการณ์ที่เราต้องรออีกเช่นเดียวกันนะครับตัวแปรที่สี่คือพรรคก้าวไกลเนี่ยจะถูกยุบหรือไม่จากการที่พรรคเนี่ยให้การสนับสนุนผู้ที่มีเจตนาล้มล้างสถาบันซึ่งเป็นการล้มล้างการปกครองในระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ตรงนี้มันชัดเจนเหลือเกินครับต้องดูว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยจะต้องโดนยุบหรือไม่และถ้ายุบแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นอีกยุบแล้วยุบอีกนะครับจากพรรคอนาคตใหม่มาเป็นพรรคก้าวไกลพอเป็นพรรคก้าวไกลก็ถูกยุบอีกคราวนี้จะต้องเป็นพรรคอะไรล่ะครับก็น่าจะเป็นพรรคก้าวไปอีกไกลตัวแปรที่ห้าครับ ขบวนการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยจะอ่อนกำลังลงเรื่อยๆหรือไม่หรือว่าจะกลับฟื้นคืนชีพขึ้นมามีพลังอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งในขณะนี้เนี่ยดูๆแล้วเนี่ยเขามีความมั่นใจเหลือเกินว่าในปีหกห้าคือปีนี้เขาจะกลับมาเบิ่มเบิ่มอีกครั้งหนึ่งครับก็ลองดูว่าตรงนี้มันจะเบิ่มหรือว่าบุบบุบนะครับเราต้องดูกันในเหตุการณ์บ้านเมืองของเราซึ่งเป็นตัวแปรที่ห้าส่วนตัวแปรที่หกคือประธานคณะก้าวหน้าคือนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจจะถูกตัดสินจำคุกในคดีใดคดีหนึ่งหรือไม่ไม่ว่าจะเป็นคดีที่สมัครลงเลือกตั้งโดยที่ตัวเองรู้อยู่แล้วว่าถือหุ้นบริษัทวีลัคมีเดียอยู่หรือคดีวัคซีนพระราชทานตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองซึ่งตัวเองเนี่ยกล่าวหาและด้อยค่าวัคซีนนี้ แต่ไม่วายตัวเองก็ยังไปฉีดวัคซีน ซึ่งบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ได้ผลิตวัคซีนขึ้นในประเทศไทย และก็แอบไปฉีดซะด้วย ตอนนี้เนี่ยสังคมได้จับตามองพร้อมกับนำเอาเอกสารต่างๆ ซึ่งคุณธนาธรเนี่ยแอบไปฉีดวัคซีนเอสตราเซเนกาเนี่ยมาแฉให้ทุกคนได้ทราบว่าคุณธนาธรทำไมถึงได้ไปฉีดวัคซีนที่ตัวเองถล่มด้อยค่าไม่ให้ค่ากับวัคซีนนี้เลย แล้วทำไมตัวเองถึงต้องไปฉีดวัคซีนเอสตราเซเนกาที่ผลิตโดยบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ด้วย ตัวแปรที่เจ็ดครับ คือพรรคที่ตั้งใหม่และกำลังจะตั้งใหม่ เช่นพรรคไทยภักดีนี่ตั้งมาแล้ว คุณหมอวรงค์พรรคกล้าของคุณกรณ์ และพรรคของสี่กุมารของคุณอุตมะและคณะเนี่ย และก็อาจจะมีพรรคอื่นๆอีก จะทำให้ประชาชนอย่างพวกเราเนี่ยมีความหวังได้ไหม ที่จะได้พรรคการเมืองยุคใหม่ที่ปราศจากนักการเมืองน้ำเน่าได้อย่างแท้จริง ดังนั้นสถานการณ์บ้านเมืองเนี่ยจะเป็นอย่างไร ก็ขึ้นอยู่กับตัวแปรทั้งเจ็ดตัวนี้แหละครับ ว่าจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใด ผลการเลือกตั้งซ่อมในเดือนนี้ รวมถึงผลการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ก็จะเป็นตัวบ่งชี้ได้ส่วนหนึ่งว่าพรรคการเมืองใดในปัจจุบันที่ได้รับความนิยมมากกว่ากัน อย่างน้อยก็ในจังหวัดที่มีการเลือกตั้งซ่อมครับ เช่นสงขลาบ้านผมเนี่ย และก็มีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ก็จะได้รู้กันไปเลยครับว่าประชาชนเนี่ยให้การสนับสนุนพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งบ้าง ที่จะเป็นความหวังให้กับพวกเราได้ ไม่ว่าตัวแปรแต่ละตัวจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งเลยครับว่าตัวแปรที่เจ็ดเนี่ยน่าจะให้เปลี่ยนไปในทางที่เป็นคุณแก่บ้านเมือง กล่าวคือในบรรดาพรรคการเมืองที่ก่อตั้งขึ้นใหม่ ที่กำลังจะตั้งขึ้นใหม่ด้วย หวังว่าจะมีสักพรรคการเมืองหนึ่งหรือสองพรรคที่ประกอบด้วยนักการเมืองเลือดใหม่ ไม่ใช่คนรุ่นใหม่ ซึ่งมีแต่ใจอยากจะคิดล้มล้างสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เป็นคนพันธุ์ใหม่จริงๆ อยากเห็นประเทศชาติของเราเจริญก้าวหน้า มีความรู้สูง ไม่มีประวัติด่างพร้อย ไร้นักการเมืองน้ำเน่าเคี่ยวลากดินเข้ามาอยู่ในพรรค และจะต้องแสดงเจตจำนงที่ชัดเจนว่าต้องการที่จะคงไว้ ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์สืบไปตรงนี้แหละครับสำคัญที่สุดจะให้ดียิ่งไปกว่านั้นคือมีจำนวนพรรคมากพอที่จะทำให้สามารถจับขั้วใหม่ทางการเมืองได้ ประชาชนจะได้มีทางเลือกมากยิ่งขึ้น หากมีพรรคการเมืองเช่นนี้เกิดขึ้นจริง ผมคนหนึ่งแหละครับจะไปหาเสียงให้ฟรีๆไม่ต้องการสิ่งตอบแทนใดๆเลยครับและหวังว่าให้ประชาชนทุกคนทำแบบเดียวกันเพื่อทำลายความเชื่อที่อาจจะเป็นความจริงที่ว่าพรรคการเมืองในประเทศไทยใครจะได้ที่นั่งของผู้แทนราษฎรเข้าไปนั่งในรัฐสภามากน้อยแค่ไหนมันขึ้นอยู่กับเงินเพียงอย่างเดียวขอให้พวกเราได้ช่วยกันพินิจพิจารณาเพราะประเทศชาติบ้านเมืองของเราอยู่ในกำมือของพวกเราทุกคน พบกันทุกวันอาทิตย์ วันอาทิตย์นี้ผมนำเสนอเรื่องที่อาจจะเครียดสักนิดหนึ่งแต่มันคือทิศทางที่เราน่าจะได้รับรู้ไว้ล่วงหน้าเราจะได้ปรับตัวได้ถูกต้อง พบกันใหม่ในวันอาทิตย์หน้าครับ สำหรับอาทิตย์นี้สวัสดีครับ